ครับวันนี้เราก็มา ลงแพ ปลา ครับเราก็จะมาล่าริมโขงกันแบบนี้ บรรยากาศโดยรอบๆนั่งเลย เดี๋ยวรอลุ้นกันวันนี้รอลุ้น หมายแรกผ่านไปครับ เงียบมากครับ วันนี้ ผ่านเบ็ดแล้วก็ไป ไหลไปตาม ลำน้ำโขงฮะ หาไม้ ใหม่นะฮะ บรรยากาศ หมายที่สองฮะเงียบ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูหมายที่สามนะ เอาแล้วขึ้นมาแล้วปลาไหมไม่ใช่ฮะ <laughs> นึกว่าปลาไม่ใช่ฮะ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับโอ้ปลาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ววันนี้ขึ้นแล้วเราไม่บอดแล้ว บรรยากาศดีฮะ มาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกแต้มแล้วครับมาอีกแต้มแล้ว โอ้ไม่หลุดอยู่ใกล้ๆนะฮะโอ้น่าเสียดายมากเลยฮะ ลีลามากเกินไป <laughs> บรรยากาศก็จะครึ้มๆนะฟ้าเริ่มเปิดแล้วเมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวต่อไปดูฮะจะมีมาไหม หมายที่3เราก็ได้ไป1ตัวหลุด1ตัวฮะ เดี๋ยวเราจะไปหมายต่อไปครับหมายที่4ฮะ วันนี้ปลาเงียบมากครับบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศประมาณนี้ อากาศเงียบมากครับ ครับ บรรยากาศ เงียบครับช่วงนี้เงียบมาก เงียบสุดๆ แต่เราก็จะยังไม่ยอมแพ้เราจะไปเรื่อยๆแล้วดูหมายอื่น วันนี้ตามล่าปลาน้ำโขง
ติดบ่
ไม่รู้จะได้ขนาดไหน
ดับเลยบ่ หัวสมองเขานะ
ชีวิตลุ่มน้ำโขงฮะ อากาศ
แต่ว่าเลี้ยว แค่นี้ มันออกมาไก่อยู่เลย มันออกมาไก่เติบอยู่เด้เพราะมันออกทาง
ครับผมนี่เป็นหมายสุดท้ายของทริปนี้นะฮะก็จะเป็น เราดูเนี่ย ลุ้นกันมันจะมีตัวไหมหมายสุดท้ายแล้ววันนี้ หลังจากที่รอไปมาสักประมาณ 4-5 หมายได้ เงียบมากครับสำหรับวันนี้ ล่าปลาตามริมน้ำโขง
บาลาเศร้าอ่ะ คารายี่
สวัสดีครับวันนี้ก็ผลงานฮะ อันนี้ ครับสำหรับวันนี้ครับ จบทริปนี้ฮะผลงานก็จะประมาณนี้ สวัสดีนะฮะสำหรับทริปนี้